ได้การขนาดลูกชายเขา
สวัสดีครับวันนี้ผมมาถึงหินสามวาฬ
สวัสดีครับ โอ้ยเก่งมากเลย
มีใครเคยในหินสามวาฬนะ
นั่นไงหินสามวาฬอ่ะใช่ไหมน่ะ
นี่นี่ใช่แล้วครับหินสามวาฬนะ
อืม
เอาเอาชุดในหินสามวาฬนะ
เอาชุดในหินสามวาฬไหมเพื่อนเพื่อน
ชุดมีหินสามวาฬ
มันจะไปรีวิวขายสินค้าใช่เสื้อ
เห็นไหมเห็นไหม
ที่เขาปั้นอยากนั่งชิงช้าอยู่ไหนชิงช้า
มีชุดในหินสามวาฬ ของก็มีนะ นี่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  ใครเคยจะไปหินสามวาฬ ชุดมีหินสามวาฬแน่
เดี๋ยวนะ มี
หินสามวาฬที่เขาจะกลายเป็น
น้องเมย์จะกินไอศครีมที่หินสามวาฬพี่เก้า
ที่มาลฝน มาใครจะไปหินสามวาฬนะ
พี่เก้าน้องเมย์จะกินไอศครีมที่หินสามวาฬ
มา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  มามามา เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจะไปพร้อมพ่อ
พ่อ
พี่ข้าวปั้นไม่ต้องไปเนาะ พี่ข้าวปั้นเดินเล่นแถวๆนี้แหละกับแม่
ขึ้นรถกระบะ
นั่งรอ อ่าขึ้นรถกระบะ
รถกระบะกับพ่อกับคุณพี่เก้า
ได้
ไปไปไปคุณพ่อแล้วครับ
เดี๋ยวเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน เงินอยู่กับแม่
อันนี้รถเห็นไหมเห็นไหมถามว่าเคยจะดูอะไรหินสามวาฬนะครับ
อันนี้รถ
รถ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
รถคนอื่น
นี่มันจะไปหินสามวาฬแล้วครับ รถกระบะ
เอาเหรอ
พ่อ รีบขึ้นรถกระบะแล้วเรา
เอาคุณแม่เอาตังค์มาหน่อย
เออครับขึ้นรถกระบะหน่อย
เอามาแค่ร้อยหนึ่งก็พอไอ้ ค่า
รถกระบะ
รถน่าจะสแกนได้อยู่เป็นค่า
เออครับ
โอ้ยฝนตกเหรอ
ก็ฝนตกแล้วลูก
ฝนตกแล้วรีบขึ้นกระบะแล้วเรา นี่นี่พ่อขึ้นกระบะ
ไม่ใช่ฝนตก
มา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  นี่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 เห็นไหม รถกระบะ ไอ้ของขึ้นยังไงวะ
เรียกกันฝน
ลูก
น้อย
นี่เราไปนั่งตรงคาเฟ่
ขายเสื้อในหินสวรรค์นะครับ
ศาลาอันไป
ทุกคน นี่นี่
โอ้ไอ้เก้า
ขายเสื้อมีหินสามวาฬนี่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 
ถึงสามวันละ
เสื้ออาราบอ เสื้ออันหินสามวาฬนะ
เอาสิเอาไหมล่ะ
เอาครับ
อันนี้ อ่ะก้าวจะเอาสีชมพูเหรอ
เอาสีชมพูน้องเมย์อยากเอาสีฟ้า
เอาเหรอ
เออก็อยากเอาสีชมพูเอาหินสามวาฬ
แล้วมันจะเอาสีชมพู
ไซส์ S ใช่ไหมน้องน้องตัวเล็กไซส์
หินสามวาฬผม
S น้องตัวเล็กไซส์ S
กี่บาทร้อยหินสามวาฬแล้ว เออ
ก้าวนี่สีชมพู
เออ ประตูภูสิงห์แต่ไม่หินสามวาฬ
โอ้ยรู้จักประตูภูสิงห์ด้วย
เอ้ยคุณแม่ครับ
มีอะไรครับลูก
เจ้านี้
เอ้ามันก็เหมือนกันตอนนี้ตัวเล็ก
เออ
เอาเหรอตัวเท่ากันเหรออ๋อ
ไม่เท่ากันค่ะชุดสีนี้
เอานี้
อันนี้หนูใช่ไหม
อันนี้ครับ
ค่ะ ใส่ได้ไหมคะ
คะ
น่าจะเล็กเนาะนี่นี่
ใส่ได้
L ไป
ไซส์นี้
ไม่เล็ก
เลย
ดีกว่าไซส์ L ดีกว่า
ไม่งั้นก็ L เลย
เอา L
เอา L
แต่ว่าไอ้นี่ก็ใหญ่สำหรับน้อง
เอา L ดีกว่า
อ่าแล้วแล้วแต่เอา L จะเปลี่ยนเลยไหม
อ่านี่เห็นสามวัน
แล้วก็
ให้คุณป้าเปลี่ยนให้ แล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน
มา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 
เปลี่ยนเลยไหม
ทำไม
เปลี่ยนครับ
มา มาทางนี้ครับ
เอาสีชมพู
ปาไปเปลี่ยนชุด
แล้วคนเล็กล่ะ เอาสีเดียวกันเลยไหม เอาไซส์ S น่ะ
ทำไมเอาสีชมพู
นั่น
หนูก็จะเอาสีชมพู
นั่นเอาไซส์ S นั่นน่ะไซส์ S
นี่ครับ
มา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 
มาด้านนี้เลย
นู่นเลยข้างในเลย
มาด้านนี้เลยค่ะลูกเนี่ย
เอา
มาตรงนี้ค่ะ
มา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  ไม่เห็นสบายเลย
ยังไม่รู้ราคาเลยลูก
ร้อยเดียวครับ
นี่ไง
คุณละร้อย
ชุดละร้อยครับผม
อ๋อเหรอคะ
จังหวัดบึงกาฬ
เอามีข้อมูลมาเหรอ
ชุด ค่ะอยากมา
จังหวัดไหน
จังหวัดบึงกาฬ
สกลนคร
อุ้ยทำไมข้อมูลแน่นอย่างเงี้ย
อยากมาทุก
หินสามวาฬ
อยากมาทุกวัน
นี่ปออะไรอ่ะ
ปหนึ่ง
อุ้ยลูกเธออัจฉริยะแน่เลยเนี่ย
มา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 
อุ้ยเหมือนผู้ใหญ่เลยคำพูดอ่ะ
อยากมาหินสามวาฬตั้งแต่นั้นเห็นในยูทูบ
อุ้ยไม่รู้จักประตูภูสิงห์รู้จักบึงกาฬน่ะ
อ๋อดูใน YouTube ด้วย
มีในหินสามวาฬแล้วครับ
ไม่ก็รู้แหละแต่แค่เด็กคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวลูกหนูใส่ไหมกางเกงอ่ะ
เก่งด้วยไหม
กางเกงใส่ไหม
เก่งด้วยไหมครับ เก่งด้วยไหมครับลูก
กางเกงไม่เอาค่ะอ่าน้องเนยอ่ะเอากางเกงแต่ว่าไม่ต้องใส่กางเกง
น้องเมย์จะใส่
<laughs> เอากางเกงตัวนั้นแหละลูกโอเคไป
มีหินสามวาฬด้วยฉันกลายเป็นหินสามวาฬ
ก้าวใส่หมวกด้วยลูก
ข้อมูลแน่นเลย
หินสามวาฬที่มีสามตัว
ฮะมันเป็นบานพ่อแม่ลูกนะเนี่ยสามตัวเลย
แม่คุณป้าให้
น้องเมย์
เป็นเท่าไหร่คะ
สองร้อยบาท
เนี่ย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 ดูดูดูเนี่ยบานพ่อ
สแกน
แม่
ค่ะ
ลูก แล้วหนูเป็นตัวไหนคะ หนูเป็นตัวไหนคะ ไหน ไหนหนูเป็นตัวไหนตัวนี้เปล่า
ตัวนี้ไม่ใช่
อ้าวแล้วพี่พี่อะไรนี่
ตุ๊กเกอร์
พี่อะไร
พี่อะไรอ้าวแล้วพี่ตรงไหน
เอาดูได้หินสามวาฬดิไม่จังหวัดบึงกาฬเฉยบนหินสามวาฬ
ตัวนี้แล้วน้องล่ะคะ
เอ้ย
ตัวไหนคะฮะแล้วพ่ออยู่ไหน
ออกค่ะ อัปปะ คุณพ่อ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 อันนี้คืออันนี้คือ
อันนี้คือพระสิงห์
ประตูอันนี้คืออันนี้คือพ่อนี่คืออะไรอันนี้คืออันนี้คือพ่อครับอันนี้คือประตูสูงอะไรโอ้โหขึ้นไปในใต้บนหินในช้างมาพ่อรีบขึ้นเราขึ้นรถกระบะแล้ว
อ๋อเหรอลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวพี่เข้าบ้านมานี่ก่อนลูก
เฮ้ยรถกระบะดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นเจ้าเดี๋ยวพ่อดูพ่อมี
อาน้
พ่อมีคำพ่อเผื่อ
เอาละครับ
งานเข้า
แต่ผมขึ้นรถกระบะ
เดี๋ยวไปรอที่รถเราก่อนปะ
เออ
ำฝนหยุดค่อยไปลูก
ไม่ไปรอ
เดี๋ยว
ตอนนี้ฝนตก
อ้า
รถไปรอที่รถเราก่อน
ว
อ่ะ
ฝนไม่ตก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
มันตกไปมันก็
คุณลุงไม่ให้ขึ้นลูกถ้าฝนตกอ่ะ
ไปก็ไม่สนุกหรอกลูกตากฝน
ต้องรอฝนหยุดก่อน
เอาเฮ้ยลงเฮ้ยวันนี้
งั้นพี่ข้าวปั้นมานั่งก่อนลูก